นะครับ สวัสดีทุกคน โอ้วันนี้ก็ไปทำรั้วนะครับเนาะบ้านไปทำอ่าเรือนหอนะครับนะเออไปทำเรือนหอครับพี่น้องเอ้ยไปสั่งการด้วยนะ วันนี้เออนะเออทำรั้วรอบขอบชิดบัดนี้กลัวคนไปซ้อมดิ <laughs> อืมกลัวคนไปซ้อม โอ้ถ้าแต่งเนี่ยไปอยู่นู่นแน่นอนนะครับ ไม่มาอยู่นี่หรอก เออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เออถ้าแต่งน่ะไปอยู่นู่นแน่นอนก็กำลังสร้างเรือนหอนั่นนี่รอรักนะครับนะเออนะเออกระเบื้องนี้น่าจะปูเสร็จหรือยังก็ไม่รู้นะอืมนะครับนะ เพราะอะไรครับประตูกระป๋องเยี่ยม <laughs> ประตูกระป๋องเยี่ยมนี่คืออ่าอ่าพี่น้องของหนูทำให้แล้วเลยนะครับนะนะ แล้วใครจะบริจาคคนนี้เขาบอกว่าล็อกละสองพันสองพันนะก็จะเขียนชื่อด้วยแบบนี้ <laughs> อยู่ไหนช่างตั้มว้ายครับบ้านหลังใหม่นู่นแล้วอืมนะบ้านนายโอนู่นแล้วนะที่บ้านนายโอนู่นแล้วนะครับ บ้านหลังใหม่เออเรือนหอหลังใหม่ไงครับอ่าเห็นไหมน่ะนะครับ เสียมาอยู่บ้านมันจะได้ครับคนซ่อม นี่นะคะไอ้คนข้างบ้านมันก็ชอบซ้อมค่ะ นะ เราจะทำอะไรมันก็ซ้อมเราตลอดค่ะ ให้เขาซ่อมแน่นะครับ นี่นะคะ เราจะออกจากข้าวกันมันก็ซ้อมตลอดเฉินจากแล้วเราจะเอาผู้ชายมาค่ะ โอ้มันจะไปเว่าทั่วทิพย์ทั่วแดนบอกค่ะ กลัวมันไปพูดทั่วทิพย์ทั่วแดนค่ะ ญาติเขาไปเว่าทุกทีมทุเรน <laughs> ญาติคนเห็นนะคนซ้อมนะคนเบิ้งเข้าใจบ่ <laughs> เออก็เร่งแล้วค่ะอย่ามันแล้วไวๆเด้อโอ้ยเขาคิ้วทาก็ไม่หลายคนบัดนี้ <laughs> ไม่ใช่ผิดหวังไปตามๆกันนี่ <laughs> ผิดหวังไปตามๆกันครับพี่น้องโอ้ยเขา ตอนนี้ก็มีคิวที่ยี่สิบหกค่ะตอนนี้นะครับ เออพี่นภัสพันธ์วันนี้ครับ คิวเพิ่นที่ที่ที่ยี่สิบหกเขาคิวล่อกันอยู่นี่เนี่ยนะเออแต่ว่าหมายว่ามีคนในใจแล้วได้บัตร <coughs> น่าจะมีคนมียศมีตำแหน่งแล้วครับบัดนี้เออ น่าจะมาสู่ขอบัดนี้ เออขันมากมาแล้วขันมากมาแล้วแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะ ก้อนเรือมารับไปรับเจ้าสาวแล้วบัดนี้ <laughs> ไอ้หนุ่มกองยาวแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เร็วๆนะ แล้วมันจะสายแล้ววันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เร็วๆนะ แล้วมันจะสายแล้ววันนี้ <laughs> ยศอีหยังบันนี้บ่อยครับหมื่นตำรวจโทพูดแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ธรรมดานะ อืมนะครับหมื่นตำรวจโทนู่นแล้วครับ <laughs> มันบ่แม่นลินๆเด้อครับบ่แม่นธรรมดาได้บัดนี้อ๋อแล้วช่างตั้มได้รับซัดการ์ดเชิญหรือเปล่าครับบ่โบ้ครับสิได้ที่ สิได้ที่แต่มันสิมาเชิญนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบ่เชิญก็อย่าดอกกูบ่มีเงินอยู่ บ่เชิญก็อย่าดอกกูยังบ่มีเงินกูยังทุกข์อยู่ตอนนี้น่ะนะ นะ อ่า ไว้ครับบัดนี้ ปัดปัดที่โทบ่ที่ผมปัดที่โทจะได้นะครับนะ จะว่าไม่ลินบ่ ผู้ชายในฝันบัดโอ้ยผู้ในเครื่องแบบพูนมานี่ เอออย่าลืมอะไรนี่ ใส่ซองสักพันนะสั่งตั้มบนโอ้เจ้าเงินใส่ภาษานะครับนะเออนะครับ อืมนะครับนะ ก็ยากนะไปอันหาชุดหาหยังนั่นละ เออ นะครับนะ ลองชุดนั่นก็บ่ดีชุดนั่นก็บ่คักบัดนี้อ่า โอ้ยนะครับสีเอาสีขาวก็บ่คักบัดนี้ อ่าสีชมพูอ่องต่องบ่หรือเอาสีเขียวบัดนี้อ่า นะ อืมหรือสิเอา สีอะไร สีครีมบ่หรือเอาสีอะไรบัดนี้โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าจะเอาสีอันนั้นเนาะสีน้ำตาลก็ฮอดขี้โกบัดนี้ อ่าถ้าเอาสีเขียวก็ฮอดอันฮอดอัน หยังก็กระทาง โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไปลองชุดน่ะแปดมือแล้ว นะครับนะยังเลือกบ่ได้อยู่ครับตอนนี้ ขาวไปตัดดำก็พอเบิ่งแล้วบัดนี้เออนะครับเหมือนสีตองอ่อน <laughs> โอ้ยสีชมพูอ่องตอง <laughs> ฮะสีครีมคีบถ่านบ่โอ้สีแดงแบบเหมือนกาฆ่าพริกบัดนี้ โอ้แม่กาฆ่าอพริกแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องสีเอาสีโอวัลตินดีบัดนี้โอ้ยนะครับมันแห้งกลมกลืนเข้าไปแล้วครับกับสีดำบัดนี้นะเออนะครับ โอวัลตินส่งบ่หลอนบ่โอวัลตินส่งแก่บ่บอกกันยังไง อ๋อโอวัลตินโอวัลตินคนบ่ดีบอกคือจะได้มันดำนะครับพี่น้องนะใส่น้ำหน่อยก็ได้เออมันเป็นแบบนั้น ไม่รู้จะเลือกเอาอะไรนะ ตอนนี้ก็โว้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวอย่างดีได้บัดนี้ย่านคนจอบย่านคนซ่อมบัดนี้เออ เฮ็ดหัวแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เสาสองเมตรผู้ใดย่านคนโดดความเด้เออ สองเมตรป่ายว่าซั่นเออนะก่อห้าห้าก้อนบัดนี้ เออเพื่ออะไรเพื่อจะใส่ช่องใส่เหล็กแหลมมานี่โดดความบ่ได้แท่งใส่เลยเพิ่นว่า นั่นเขาไป ซ่อม นะครับพี่น้อง ฮะอะไรพี่รงกรสีอะไรก็เอาเหอะ อ่าเอาสีเหยแล้วกัน <laughs> มันบ่ได้ครับงานแต่งทั้งที่เนาะ เออกับคนมียศมีตำแหน่งบุ้ยหน้าตาบ่แม่นธรรมดาเนาะ เออ รองพื้นหนายันเครื่องคู่เบอร์สิบแปดอยู่ครับเพื่อสิเต็มหลุม <laughs> เออกลุ่มใดก็เฮาก็ปั้นนี่ครับกลุ่มใดก็บ่สิเต็มเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ต้องโป้ก่อน เออพอแล้วงานเนี่ยโอ้ยครับพี่น้องเอ้ย เอาเกียงขูดสีนะโว้ยครับมันเป็นเส้นบ่ละมา <laughs> ต้องโป้ก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่แม่น่ะกับบุญยาแนวพุ่นล่ะเออนะครับ <laughs> มันยังขาวเด้ครับแม่นบ่ล่ะ โอบแต่หลังตีนพุ่นล่ะขึ้นไป <laughs> โอ้ยตายตาย ผสมทาโลดครับบางคุ้งเครื่องคู่บนสิบแปดนี่นะ อ่านะ คนแต่งหน้าน่ะบ่บ่โว้ยบ่ต้องหลับต้องนอนล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออรับนอนบ่ได้จะอ่าว่าสิไปแต่งแต่งหน้าบางตีห้าอย่าไปฝันครับมันเหิง
แต่หกทุ่มพี่บอก
โว้ยแต่งตั้งสองทุ่มไปแล้ว เออแต่งจนโอ้ยปูนนั่นแล้วเออปูนน่ะตากับแก้หมดแล้ว นะ อ๋อไอ้เคเป็นเท่าแก่
เออ
โอ้ยตายแล้วไม่แล้วอัน
มันเป็นเท่าแก่ได้
ค่าดองนี่นะพี่น้องสิให้ไผบัดนี่ อืมแม่น้องใส่ก็บ่มาบัดนี้ค่าดองดิ เออสิไปให้ไผบัดนี่ สามหมื่นก็ให้อัน ให้แม่นั่นแล้วบัดนี้ ค่าดองตัวนี้ต้องให้แม่นกใส่ได้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ
ตัดขาดแม่นั่นแล้วเนาะ
น้อยตัดขาดแล้วได้ เออแสมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวบ่ว่า <laughs> โอ้ยโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี